สวยไหมสวยไหม เขาขายหนังสือเก่าแก่เนาะค่ะเนาะไปดูด้วยกันค่ะไปดูด้วยกัน หนังสือ วันนี้ไม่ค่อยมีคนมาเลย ค่ะหนังสือค่ะพี่น้องหนังสือ อันนี้เป็นร้านเป็นร้านขายของเก่า หนังสือ ใครชอบอ่านหนังสือมาที่นี่นะคะพี่น้อง มาซื้อหนังสือไปอ่าน ซื้อหนังสือไปอ่านกันพี่น้อง หนังสือทั้งนั้นเลย นะจ๊ะ หนังสือค่ะหนังสือ เขาเปิดไม่หมดเนาะเพราะว่าประเทศยังไม่ได้เปิดเปิดเขาก็มีคนน้อยๆอยู่ ยังมีคนน้อยๆอยู่พี่น้อง เขาจะ ขายหนังสือเนาะ นั่นก็ข้างนอก ด้านนอก สวยไหมพี่น้องสวยไหม หนังสือเก่าแก่ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันพี่น้องเราไปดูข้างนอกกันเพื่อนๆอุ้ยดอก
Daarna heb ik nog het uur van uh,
สวยไหมพี่น้องสวยไหมอุ้ยสวยสวยเรายังชอบเลย <laughs> สวยเนาะดูต้นไม้ เหมือนต้นดอกคูณบ้านเราเลยใช่ไหม ต้นดอกคูณบ้านเราสวยไหมคะ อันนี้เป็นมหาลัยหมดเลยนะคะพี่น้อง พวกที่เขาเรียนหมอเรียนพยาบาลเรียนทนายเนาะ เขาจะมากันที่นี่ สวยไหมคะสวยไหมพี่น้องสวยไหม ชอบต้นคูณสองต้นนี่จังเลย <laughs> สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย ว้าต้นไม้เบอเริ่มเลยพี่น้องต้นไม้ใหญ่ <laughs> เห็นไหมพี่น้องต้นไม้เบอเริ่มเลย <laughs> อุ้ยถ้าไอ้นั่นลงมาเนี่ยได้บ้านหนึ่งหลังเลยนะเนี่ย ได้บ้านน้อยๆหนึ่งหลังเลยพี่น้องต้นไม้ใหญ่ ฝั่งนี้จะอาจจะ ย้อนแสงนิดหน่อยเนาะ ย้อนแสงนิดหน่อย อุ้ยชอบจังเลยต้นคูณ <laughs> มีสองต้นเรียงตรงหน้าจะเข้าไปมหาลัยเขาพี่น้อง สวยเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาความสวยความงามมาฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทิลีนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาจบตรงดอกคูณสวยๆ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ